รีบแล้ว
Garena เขาจะปิดอันนี้ลงแล้วนะ
ล่วงหน้าเท่าไหร่กี่เดือน
Free Fire อ่ะ จะเล่นมาตั้งนาน
บอกล่วงหน้าไปเลยลูก
Garena มือถือจะปิดแล้ว เขาได้สั่งปิดเกมแล้วเพราะว่า GM เห็นเกม PUBG เห็นมีคนถามว่า PUBG มันเหนือกว่าหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้อะ เพราะว่า PUBG อ่ะ มันเป็นเกมที่น่าเล่นสำหรับเราอยู่แล้ว เอ้ยไม่ได้ Free Fire อ่ะ
ว่ามันนี่มีน้อง
ถ้าเกิด Free Fire มันหายจาก Garena ไป
ทำไมอ่ะ
ต้องเริ่มใหม่แน่ๆ
เมื่อวานมันก็บอกว่าไอ้อ้วน
ถ้าเล่นมันตั้งนานเดี๋ยวให้ดู
ไก่ ใช่ไหมไม เด็กๆตอนนี้หนูยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย เมย์กินไก่เยอะเนี่ย ไก่มันมียา
ตั้งแต่ GM Garena จะไม่ชอบ
ไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยมันปิดแล้ว
ตั้งแต่ GM Garena จะไม่ชอบ พี่กะแล้ว Garena น้องปิดเกมใดเกมหนึ่งไปแน่ พี่ก็นึกไม่ผิด Garena Free Fire ต้องปิดตัวลงอีกแน่เพราะว่าคนเล่นน้อยลงนะ มีคนดวล PUBG ว่า Free Fire สู้ PUBG ไม่ได้ ไม่รู้เขาจะปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าพวกเราสเติมมันต้องหลายครั้ง
วันนี้จ่ายค่าบุหรี่นะไม้60 บาทไปมาเมื่อเช้านี้ ค้างค่าบุหรี่เขาไว้60 บาท
เสียใจเสียใจ
ก๋วยเตี๋ยวอีก50 บาท
เสียใจว่า Free Fire จะปิดตัวลง Free Fire เปิดครั้งแรกในปี 2017 อัปเดตครั้งสุดท้าย ถ้าครั้งหน้าอัปเดตอีกว่าปิดค่ายแน่ๆ
แก๊สก็บอกว่าเขาซื้อมา
เดี๋ยวให้ดู
บอกแก๊สที่เขาซื้อมานะแก๊สถังเนี้ย เงินเขา เยี่ยบอกเงินที่มาซื้อแก๊ส บอกแก๊สเงินเขา
เสียใจเลยนะเนี่ยครับเขาอัปเดตรอบนี้
ไม่ต้องมาดีเข้าตัวหรอก เงินกูด้วยน้ำมันน้ำแรงกูด้วยหนี้สินกูต้องใช้เขา
ขอร้องหน่อย น้องเติมเกมมาตั้งเยอะตั้งแยะน้องฝากบอก GM Free Fire นะ
เองไปซื้อนี่ไปแล้วมาเดี๋ยวรีบไปเลยหัว
Free Fire จะปิดตัวแล้วนะครับ ไม่รู้เขาจะปิดเมื่อไหร่นะเป็นช่วงการอัปเดตครั้งใหญ่ น่าจะเป็นช่วงการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่แน่ๆ น่าจะปิดเซิร์ฟ ถาวร เหมือนอย่างที่พวกเราคิด
ลุงขอตังค์1 บาทลุง
เห็นคลิปเมื่อกี้ปะครับ นั่นแหละ Free Fire
โง่แห้ง
ก็ว่า Free Fire จะปิดเซิร์ฟถาวร ที่คิดไว้นะ ข้อ1ปิดเซิร์ฟ ข้อ2อาจจะเปลี่ยนค่ายแล้วอาจจะ reset เกม ทุกคน เป็นข่าวร้ายที่สุดแล้วนะ อันนี้แจ้งเตือนไว้ อันนี้คือข่าวร้าย อัปเดตครั้งหน้าอาจจะปิดเซิร์ฟถาวรนั่นแหละ มันไอ เกมไอ้นั่นอะ การอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่กลายเป็นว่าปิดเกมครั้งยิ่งใหญ่ไปเลยดิ ยังไม่รู้เลยว่าเกมตัวแทนมียังนะ มันก็มีอยู่อะ Call of Duty นี่แหละ โดดร่ม ไอ้ Call of Duty โดดร่มนี่แหละ มันยังโดดร่มได้ มันไอ้นี่ไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มี Call of Duty เกมนี้จะไม่ปิด โชคร้ายเหลือเกิน ถ้าเกิดเกมมันดีนะ ดีแล้วถูกปิดไปอ่ะ คงจะ ไม่มีให้เล่นแน่ๆอาจจะเป็นเกมใหม่ ไม่รู้ทางไกลหน้าเขาทำหรือยังครับ น่าเศร้า น่าเศร้า
ขี้เกียจทำแรงเหี้ย ขี้เกียจไอ้เหี้ยขี้เกียจขนาดนี้
เศร้าแล้ว
เราไม่ยอมหัวกูเหี้ยจำตรงนี้
Free Fire ขอเห็นหน้าเอ็มครั้งสุดท้าย จะเริ่มเกมมาเริ่มไม่ได้เริ่มได้แต่ไม่อยากเริ่ม ขี้เกียจเล่นเศร้า แม่งเอ้ย กะและต้องเอา PUBG มาโดนแบบ Free Fire เป็นไงนะ คนเล่นเกมมันเลยน้อยลงน้อยลงน้อยลง แต่เกมออกมาแรกๆนะโหคนเยอะคนเล่นเยอะ เป็น10 ล้านนะถ้าก็สมัยก่อนเป็น10 ล้านนะ10 ล้านคนทั่วโลกอ่ะ ถ้าดาวน์โหลดของ Play Store และ App Store อ่ะ พี่ไปแล้วพี่ขอบอกแค่นี้ เก็บกด